ครับมาดูฝั่งนี้ด้วยครับนี่ ว้าใหญ่จริงครับ ดูยางนาต้นมันจะเท่า คู่ถังสีนะครับนี่ นี่ต้นพยุงโอ้สุดยอดจริงครับขนาดปลูกในสวนยางพารา สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องคนโลโซบ้านนอกครับวันนี้ผ่านมานะครับทางบ้านละหารทรายใหม่นะครับมามาเจอ กับ นะครับสวนยางนะครับแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสวนยางนะที่ อยู่บนพื้นที่ประมาณนะครับเก้าไร่ได้ครับเนี่ยนะครับต้นยางก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับนี่ นะครับต้นใหญ่มาก และที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับก็คือ ไม้เศรษฐกิจครับมีต้นยางนานะครับ นะครับต้นตะเคียน ซึ่งปกตินะครับ ไม้เศรษฐกิจตรงนี้ก็ปลูกได้ประมาณก็นะครับเจ็ดแปดเจ็ดปีนะครับประมาณเกือบแปดแล้วครับเจ็ดปีกว่าๆนะครับ คือผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นนะครับว่า ต้นไม้ตรงนี้เนี่ยมันปลูกในสวนยางพารานะครับซึ่งปกติแล้ว ตามที่เห็นมานะครับ ต้นไม้ที่ปลูกในสวนยางพารา มัน มันจะไม่ไม่โตใช่ไหมครับมันจะ ต้นเล็กโตช้าหรือ ไม่โตเลยก็มีนะครับตามที่เห็นมานะครับแทบ นะครับ จะทุกสวนเลยแต่มาดูสวนนี้ครับ นะครับสวนยางมันเป็นสวนยางที่แบบ มัน ไม่แสงแดดส่องไม่ถึงนะครับ ถ้าสวนยางไหนที่แสงแดดส่องถึงเนี่ยก็อาจจะต้นไม้จะอาจจะโตได้นะครับโตอยู่แต่ต้นนี้นะครับ คือเห็นไหมครับใหญ่มากครับ และสวนยางตรงนี้ แสงแดดก็นะครับส่องมาได้แทบจะไม่ถึงครับ แต่ต้นไม้มันใหญ่ครับมันต้นสูงด้วยครับนุ่นมัน แทงขึ้นไปหา แสงแดดครับ ดูครับ หลายต้นเลยทีเดียวครับ คือผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะครับว่า ทำไมปลูกในสวนยางพารา นะครับ ที่แสงแดดส่องไม่ถึง แต่ต้นมันใหญ่ได้ อันนี้ก็ ก็นะครับใครมีความคิดเห็นนะก็แสดงนะครับแสดงคอมเมนต์มาได้ครับเพราะว่าผมก็เห็นมาหลายสวนนะครับว่า ปลูกต้นไม้มัน ในสวนยางพารามันจะไม่โต แต่สวนนี้มันไม่ใช่เลยครับ มันมีต้น ที่โตสูง นะครับเยอะมากแล้วก็ต้นที่ไม่โตก็ ก็หลายต้นเหมือนกัน นะครับ แต่ส่วนมากต้นจะ ใหญ่นะครับสูง มีอยู่หลายสวนครับที่ปลูก นะครับ ไม้เศรษฐกิจ ต้นเท่าไหร่มันก็ผ่านมากี่ปีมันก็ ก็เท่านั้นแหละครับ ก็ถ้าจะโตก็โตได้ไม่มากครับ แต่ที่นี่ ทำไมต้นมัน ใหญ่มันสูง ทั้งๆที่ปลูกในสวนยางพารา อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ปลูกในสวนยางพารามัน <laughs> ก็มีโอกาสโตได้เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ อาจจะคิดว่ามันไม่โตเลยนะครับ แต่นี่มันโตนะครับนี่ นะครับ มันโต เห็นไหมครับ นี่ ต้น ยางนาต้นตะเคียนนะครับ นี่ บางต้นก็นี่เท่านี้ครับ มันเป็นเพราะอะไร สวน สวนยางพาราที่ปลูก ต้นไม้เศรษฐกิจสวนอื่นก็ ถ้าจะเป็นเพราะปุ๋ย มันก็ ทำไมสวนอื่นมันไม่โต แต่สวนนี้มันโต ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ก็ <laughs> ยังสงสัยคาใจเหมือนกันครับ นี่เห็นไหมครับ ต้นใหญ่มากเลย ทั้งๆที่ปลูกในสวนยางพารา หรือว่ามันได้กินปุ๋ยจากสวนยางพาราเยอะ แต่สวนอื่นก็เขาก็ใส่ปุ๋ยเยอะเหมือนกันนะก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกัน มันก็มีโอกาสได้กิน ปุ๋ยจากยางพาราเหมือนกัน แต่ทำไม มันไม่โต มันต้นเท่าเดิม ถ้าโตก็โตไม่มาก แต่ที่นี่ดูครับ โอ้ สูง หมุนแทงไปจะเท่ากับ ยอดต้นยางแล้วครับ เยอะด้วยนะครับ ต้นใหญ่ ดูลำต้น โอ้ ไม่เข้าใจสวนนี้เลยครับ เขา เขาปลูกยังไงมันถึงได้ ในต้นโต เขาไม่ได้ไม่ได้ปลูกไอ้พร้อมต้นยางเลยครับ เขาปลูกหลังต้นยางต้อง นี่อันนี้ต้นตะเคียนครับ ก็แตก นี่ โอ้ครับ ไม่เข้าใจ ครับ ของผมก็มีสวนหนึ่งก็ปลูกในสวนยางพาราเหมือนกันครับ แต่ ปลูกมาเจ็ดปีแล้วเจ็ดปีแล้วก็ ต้นยัง ยัง เล็กๆอยู่เลยครับนี่ต้นเท่านี้เลยครับนี่ นี่ เล็กกว่านี้ด้วยซ้ำครับ ยางนา อันนี้คือต้นพยุงนะครับ ของผมปลูกเจ็ดปีแล้ว ต้นเล็กกว่านี้อีกครับ ทั้งๆที่ก็ใส่ปุ๋ยยางพาราเยอะมันใส่ปีละสองครั้งครับ แต่ต้นก็ ไม่โต ไม่โตเลยก็ว่าได้ครับโอ้ตรงนี้ ดูครับโอ้น้ำ น้ำไหลกัดเซาะมา โอ้ลากยางเพียบเลยโอ้มานี่มันไหลมาจาก ข้างถนนนะครับ ดูดิ เป็นทางซิกแซกมาเลยครับนู่น นะครับ น้ำนี่แรงเลยกันครับ นี่ครับ ดู ตะเคียนต้นนี้ครับ สูงมากครับ สุดยอดเลยครับ งงงงครับไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ทำไมมันต้นมันโต ครับมาดูฝั่งนี้ด้วยครับนี่ ว้าใหญ่จริงครับ ดูยางนาต้นมันจะเท่า คู่ถังสีนะครับนี่ นี่ต้นพยุงโอ้สุดยอดจริงครับขนาดปลูกในสวนยางพารา ยังต้นใหญ่ขนาดนี้ โอ้ เหลือเกินครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ทำไมสวนอื่นต้นไม่โตแต่ทำไมสวนนี้ ต้นโตขนาดนี้ นี่ครับ ตะเคียนครับ โห สุดยอดเลยนะครับนี่ ดูลำต้นครับ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะครับนี่ ใหญ่มากครับ ใหญ่สูงด้วยครับ ดูทั้งแถบเลยครับนี่แถวนี้ครับ งามทั้งแถบเลย โอ้ เหลือเกินครับ สุดยอดเลย งามจริง นี่ข้างหลัง ดูลำต้นครับ ว้า สุดยอดเลยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็พาท่านผู้ชมมาดู นะครับ ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจในสวนยางมันโตครับ ต้นสูงใหญ่ด้วย นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะปลูกนะครับ ให้สวนยางพารา พอตัดต้นยางพาราออกก็จะได้ต้นไม้แทน ครับ แต่หลายสวนก็ปลูกไปก็ต้นเท่านั้นนะครับต้นเท่าเดิม นะครับ แต่ต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ทางในสวนนี้มันก็โตครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ